สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
NYLONTHailand ค่ะ ออมนะคะ
ครับผมเวียร์นะครับจากซีรีส์นะครับผม Bangkok Breaking ครับ
Bangkok Breaking มหานครเมืองลวงค่ะ
สวยงามนักหนายามราตรี งามเหลือเกินเพลิดเพลินฤดี ช่างงามเหลือที่จะพรรณนา
เขาไม่มีชีพจรแล้ว
เป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้ยังคุยกับผมอยู่เลยอะ ครับของผมเป็นวันชัยครับเป็นเด็กต่างจังหวัดมาแบบใสซื่อเลยครับก็คือเป็นอาสากู้ภัย
ในเรื่องออมรับบทเป็นแคทค่ะ เป็นนักข่าวโต๊ะบันเทิงที่จริงๆแล้วเรามี passion กับการทำข่าวที่เกี่ยวกับสังคม ข่าวอาชญากรรมหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วจับพลัดจับผลูเรามาเจอกันในอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว
ค่ะ
วุ่นวาย
ค่อนข้างจะคล้ายค่ะ ความแบบว่าบ้าบ้าบอๆบ้าบิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็เสียอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ที่เหมือนแน่ๆก็คือก็เป็นเด็กต่างจังหวัดมาจากภาคอีสานแล้วก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วที่เหลือผมก็คือก็เวิร์กช็อปทั้งหมดเลยเพราะมันเป็นสิ่งใหม่แต่โอเคแน่นอน
มืออาชีพ <laughs>
เคยเจอครั้งหนึ่งแล้วดันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่คิดว่าผมจะต้องมาเจอเขา
เอ้ย อะไรหนูเป็นเรื่องลวงของพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไปเจอเขาในแบบว่าบิลบอร์ด
อ่า
แล้วพอมาเจอตัวจริงอ่ะ
ยังไงคะ
โคตรน่ารักเลยอ่ะ เอ้ย
เตรียมเอาคืนแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> หนูก็เจอเหมือนกันนะคะ เรื่องลวงของหนู หนูก็เคยเห็นภาพคุณเวียร์
ฮะ
ศุกลวัฒน์
ที่ไหน
ตามบิลบอร์ด ก็รู้สึกว่าถ้าหมดยุคนะแอดสมบัติก็คือเขา
<laughs>
<laughs> เขาคือคนต่อไป แต่เขาก็ไม่ตรงปกค่ะ เขาก็เป็นเรื่องลวงของหนูอีก
ทำไมฮะ ทำไมฮะ
ลวง
แต่ลวงในมหานครเมืองลวงเนี้ย
ใช่ เพราะพี่อยู่ในเมืองลวงไง
มันยิ่งกว่านั้นอีกนะ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ย
เข้าเรื่องเหรอ
จะเอาจริงหรือว่าเฟก
<laughs>
<laughs> ดีใจครับเพราะว่าไม่มีโอกาสเลยที่จะโคจรมาเจอกันได้พอได้มาเจอครับก็ว้าวนี่
ค่ะ อืม
ฉันได้เจอเพชรเม็ดงามในวงการบันเทิง
โอ้โห บ้า เกินไป
ก็อันนี้เฟกไง
อ้าว เขาพูดให้พูดเรื่องจริง
เอาล่ะ น่าจะเป็นคนประเภทคล้ายๆกัน
<laughs>
ที่แบบว่าสังคมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่เราเข้าใจ
ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราอาจจะพูด เราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องแต่เราเข้าใจว่าต้องการสื่ออะไร
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ ต่างไม่ต่างยังไงก็ต้องดูสิ
อืม คือออมคิดว่าที่มันแตกต่างอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนขอบเขตเรามันกว้างขึ้น อิสระในการทำงานอ่ะ มันมากขึ้น
มันเล่าเรื่องบางอย่างได้แต่ตอนนี้เล่าไม่ได้ นะฮะ
อย่ารู้เยอะ
อย่ารู้เยอะ
ถ้าเกิดแบบนี้อยู่ในแพลตฟอร์มในที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผู้จัดก็อาจจะไม่กล้าทำคนเขียนบทก็อาจจะรู้สึกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ฉายเอานะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแตกต่างไงคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในแพลตฟอร์มที่มันเปิดกว้างแล้วก็มีอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ
อื ม ครับ เฮ้ยครั้งแรกอะไรเงี้ยแบบว่า Netflix
<chuckles> ใช่ เออ
ออม อ่านบทหรือเปล่า
<laughs>
ก็ดีนะครับผมว่ามันท้าทาย
เราคิดว่าก็ยังน่าจะมีหลาย ๆ ประเทศอยากชมว่าถ้าเป็นของไทยล่ะของ original ไทยเนี่ยจะเป็นแบบไหน
ครับ
มันก็เหมือนเป็นความหวังของหมู่บ้านด้วย ก็พยายามให้เต็มที่มากที่สุดอะค่ะในฐานะของนักแสดง
ครับ
เพราะออมเชื่อว่าในทุกตำแหน่งทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้สุด ๆ แล้วอะที่เราจะสามารถทำได้อะค่ะ
บางอย่างก็แบบว่าโอ้ my บางอย่างก็แบบว่าก็พอรู้นะ
ค่ะ
ว่ามีแบบนี้อะไรเงี้ยบางอย่างก็เอ้าแล้วมันแก้ไม่ได้เหรอ
ค่ะ
มันอาจจะยากอย่ารู้เยอะเลย
<laughs>
<laughs> แล้วแต่มุมมอง
ความเป็นซีรีส์มันก็คือความกลมกล่อมในแบบซีรีส์
อืม
แต่แน่นอนมัน based on มาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริง ๆ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ทางทีมอยากนำเสนอ และคนดูก็อาจจะยังไม่เคยเห็น อย่างออมเป็นนักแสดงเอง ออมก็ยังไม่เคยเห็นเลยบางมุมว่า อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ ออมก็เพิ่งมาได้รู้ตอนที่ออมแบบได้มาเล่นเรื่องนี้
โอ้นี่ไอดอลเขา
ใช่ คือพี่ขมคือเป็นแบบเขามีสไตล์ มีเอกลักษณ์ที่มันเป็นเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วส่วนพี่คุณ คือเขาเป็น combination ที่ดีมากเวลาที่เขาทำงานด้วยกัน
อืม
ความคิดความอ่านเขา เขาก็คือไอดอลเราเลย แล้ววันหนึ่งเราได้มาร่วมงานกับเขาเนี่ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า โอ้โห ดีใจแบบ กลับบ้านไปโม้กับเพื่อนสมัยมัธยมได้เลยอะไรเงี้ย
มันสนุกอ่ะมันเหมือนกับว่า
สื่อสารกันเข้าใจ
มันคุยกันรู้เรื่องอ่ะสื่อสาร
ถ่ายเสร็จแล้วไม่อยากกลับบ้าน
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
แน่นอนค่ะ ทาง Netflix นะคะ สามารถเข้าชมได้ 190 กว่าประเทศเลยนะคะ
ครับทั่วโลกอืม
อันนี้ฝากถึงทุกที่เลยนะคะ ฝากติดตาม ฝากช่วยแชร์กันด้วยแล้วกันนะคะ แล้วบันเทิงแน่นอน
แม่บันเทิงแน่นอนแล้วก็เทียบเคียงกับซีรีส์
เทียบเคียงกับสถานการณ์
เทียบเคียงกับเหตุการณ์เทียบเคียงกับคุณภาพเทียบเคียงกับซีรีส์ต่างประเทศถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วก็เป็นความโชคดีของคนไทย
ค่ะ
ที่เราได้ทำ production ที่ยกระดับขึ้นมาแล้วเราได้ไปฉายไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเราฉายความหวังหมู่บ้าน นะครับฝากด้วยนะ
<laughs> ฝากด้วยความหวังหมู่บ้านจริงๆ